กูตาย เฮียกูตาย อุ้ยเฮ้ย
โง่ชิบหายเหี้ยสภาพจะมาปล้นบ้านพวกกู
สวัสดีครับผมผม MG Exodus นะครับผมตอนนี้ผมสตรีมอยู่ใน Nimo TV นะครับถ้าใครอยากจะเข้ามาดูนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่านะครับผม search คำว่า MG Exodus นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ
เอาพอมีอยู่พอมีอยู่ พอมีอยู่พอมีอยู่
เอาทำไมต้องใช้ยาด้วยอ่ะ
ต้องสู้ไงพี่
เอาเหรอ
ถ้าสมมติมันมามันกลับมาต้องสู้
เดี๋ยวพี่ดูต้นทางให้แล้วกัน
ฮะ ผมมีสี่อัน พี่ทอยมีเปล่า
ไม่ไม่มี
มีดิวทอยมีอยู่เมื่อกี้
ใช้หมดไปแล้ว
รีซอร์รีซอร์เลขอะไร
ใครเนี่ยแก๊งเรา
พี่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 
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เลขสามสองแปด
ชุดกูโคตรเรืองแสงเลยเฮีย
เดี๋ยวละ
ทำไงดีวะเนี่ยถอดชุดได้ป่าวะ
เดี๋ยวพี่แมวพี่แมวเข้ามาด้วยเลยก็ได้พี่พี่มีเบนเน็ตไหม
ถอดได้ปะ
พี่แมวอ่ะ
ไม่มี
เชี่ยแล้วมันไม่มี
มีอยู่อันเดียวว่ะรีซอร์
ถอดได้ปะ
เหมือนกันผมมีอยู่สองผมมีอยู่สาม
อันนี้ใจพี่เข้าไปด้วยเหรอ
ไปพี่ถอดชุดก่อนแล้วกัน
ซอใจ
เนียน
มาถึงบ้านมาแล้วมาถึงบ้าน มีใครอยู่บ้านไหมมีใครอยู่บ้านไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มีไม่มีโอเค
ให้จอดรถไหนจอดรถไหน
จอดตรงนี้เลย หน้าบ้านเลยเดี๋ยวมันจะได้หนีง่ายๆไงจอดล่างไม่ได้
ตรงไหนตรงไหน
ตรงข้างหน้าเลยข้างหน้าบ้านเราจะได้หนีง่ายๆไม่เรา เรา
รถมาจอดไกลเกินแล้วถ้ามันสมมติมันต้องหนีอ่ะ
ใช่เราจอดไกลนะเนี่ยจอดใกล้ๆบ้านอ่ะบนภูเขาหน้าบ้านก็ได้
จอดในบ้านไปเลยจอดหน้าบ้านเลย เออใครที่แอบแอบอยู่ตรงนี้ก็ได้
จอดไปเถอะเนี่ยเฮ้ย
เร็วๆเราจะปล้นแล้ว
เข้าด้วยใช่ไหมเนี่ย
เบเดเบเด ถอยลงมา เอาถอยหายไปไหนวะ
เอานะ เอาประตูบ้านไม่ล็อกอยู่ข้าง
มันไม่ไม่อยู่ในประตูหน้าประตูหน้าประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้
จะปล้นแล้วนะจะปล้นแล้วนะ
น้อยมา มันมา มันมา น้อยมันมา ได้ปะ
ไปก่อนพี่ไปก่อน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 
เล่นนี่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 เล่น
มันมาคนเดียวเมื่อกี้มันมาคน รีบหนีไปก่อน เออเกิดมาเป็นสองกันแล้วเนี่ย ให้คนอื่นกดได้ปะผมกดผมกดไม่เซียนอ่ะ ให้กดให้พี่ทอยกดดีกว่า
ทำอะไรนะ
เหมือนกดซ่อมไฟอ่ะพี่
โอ้ย easy
ซ่อมไฟแบบว่ากดให้มันเป็นจังหวะเหมือนที่นู่น
ได้
ปล้นบ้านโกกุยอนะพี่ไม่ใช่ปล้นบ้านที่แบบว่าเอาดิบู
อันนี้ อันนี้เราจะไปไหนต่อ
เรากลับกาลาก่อน
กลับบ้านใช่ไหมเลยยังไงกลับกาลาดนี่นะ
พี่กลับกาลาเดี๋ยวจะได้ เราซื้อไปเน็ตด้วยดีไปเน็ต
พันอ่ะสองห้าสิบ
โอเคเบิกผมก่อน
เฮ้ยมึงมากันเร็วๆดิเฮียกูตามทันแล้วเนี่ยเออกูกูตามมันทันเนี่ยไอ้เฮียมาดิเนี่ย อาร์ ห้าสิบ เนี่ยมึงไล่ดิ มึงมา อาร์ ห้าสิบนะห้าสิบกับเอาเอาเวทาดอร์ อาร์ ห้าสิบเวทากูกูเห็นที่หน้าบ้าน ไอไอเลสตอนไอเลสตอนเห็นแล้วไอเลสตอนเห็นแล้วเอาเวทาดอร์สีดำ
สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ยูฮู ว้าว เฮ้ยไม่ออกมาสักทีปะ
ลงรถหน่อยดิ โหลลงรถหน่อยดิ
เฮ้ยไอ้พวกนั้นมันไม่ไม่ไม่มาวะ เฮียเตะกูลงรถด้วยไอ้สัตว์ โอ้
เอ้ย เอ้ยลงมาคุยกันดิ
เฮ้ยลงมาคุยดิเอารถออกกันเอารถออกไปเอารถออกไปก่อนเอารถก่อนกระทืบแล้วส่ง
บ้านพวกกูเหรอ
เฮ้ย
อยู่อยู่กาลาดอยู่กาลาดอยู่กาลาดกลางกาลาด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 
เฮ้ย
กระทืบส่งตำรวจเลย
เฮ้ยสัตว์เฮ้ย
กระทืบเลยกระทืบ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 ส่งตำรวจกระทืบส่งตำรวจ
ตาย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 ไอ้ตายตาย วายวายตายตาย
โอ้ยเฮีย มารับกูก่อนดิน้อง กูตาย เฮียกูตาย อุ้ยเฮ้ย
โง่ชิบหายไอ้เหี้ยสภาพจะมาปล้นบ้านพวกกู ไอเวน
ไปไปไป
โอ้ไอ้รีซอร์แม่งไม่นี่เลยอ่ะ
ส่งตำรวจดิส่งตำรวจ กูส่งตำรวจ ส่งตำรวจดิสัตว์ที่นี่ปล้นบ้านกู
ตัวแรงกูไปนะ
เอ้ยเฮียมันปล้นบ้านเราอ่ะ
เฮ้ยมันทำไมมันไม่ออกมาเลยท้ออ่ะมันจะนี่ทำไมวะมันจะยืนอยู่ทำไมวะ
หากินในเครื่องแบบอะ
เฮียปล้นบ้านกูมัวตอรี่ด้วยเฮีย
บินจัดเพื่อนกูจะหากินในเครื่องแบบอ่ะ เอ็นไปน่ะ
เดี๋ยวเนี่ยถอยถอย ครับคุณตำรวจ
ได้ครับ
คนนี้ ปล้นบ้านผมครับผมตามได้แล้วก็เอามาได้อะ ก็ที่กระดาษเลยครับตีกันอยู่ครับเออมีคนปล้นบ้านผมแล้วก็ไปตามตีที่กระดาษครับอยู่ที่กระดาษครับไปเลยนะ
โอเคครับ
สัตว์เอ้ยโอ้มันไม่หนีอ่ะงงอ่ะ โอ้ไม่เอากูสักบาทเลยไม่มีใครช่วยกันเลยตะเกียกูโดนลุมเป็นสิบอ่ะ <coughs> สัตว์เอ้ย มันนิ่งทำไมในนั้นวะงงเลย กูโดนหนักเลย ข้ามมาแล้วครับ <coughs> ผมโดนใส่ร้ายครับหมอ
ฮะ เดี๋ยวรบกวนโชว์บัตรประชาชนให้หมอหน่อยครับ
โชว์ยังไงครับ
เออได้ยินหมอไหม
โชว์ยังไงครับ
โชว์ยังไงเหรอเออเดี๋ยวกด เอฟ ห้า ขึ้นมาครับ แล้วก็ ไอ ดี เมนูเนาะแล้วก็โชว์บัตรประจำตัว ครับเรียบร้อยแล้วครับทุกครั้งที่หมอชุบนะครับเดี๋ยวรบกวนก็โชว์ทุกครั้งเลยนะครับ
โอเคครับ
จะได้สะดวกมากขึ้น เรียบร้อยครับคุณตำรวจ
รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอ
ได้ครับได้ได้
รอใครนะเจ้าทุกข์มาสอนอแป๊บ
ร้อย
โหล ทำไม
มารับผมสอนอด่วนเลย
ฮะ
แล้วไม่มีใครช่วยผมเลยตะเกียผมโดนยี่สิบกว่าคนลุมอ่ะ
เพื่อนเพิ่งมากัน
โอ้เร็วๆมารับผมหน่อยดิ
โหลเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแล้วมันมันดักผมหน้าโรงพยาบาล
ไม่ไม่หน้าสอนอเร็วๆเดี๋ยวตำรวจจะจับผมโดนเยอะ
โอเค
เร็วๆเลย เฮียกูรับจบไปไอ้สัส มีที่ออกเปล่าวะ ฮัลโหล
พี่ MG พี่ MG โดนจับโดนโดนโดนใส่กุญแจมือเปล่า
ยังอยู่ในสนอ
โดนไหม
อยู่ไหนอยู่ไหนอะอยู่ในอยู่ในสนอเนี่ย
โดนเลยนะ ไม่พี่พี่โดนไหมพี่โดนไหม
พี่โดนดิอยู่ในสอนอยู่ในสนอเนี่ยบอกอยู่
อยู่ในสอนอแล้วเขาไม่จับเหรอ
ไม่ก็เองก็มาก่อนได้ป่ะพี่ออกประตูไปยังไงนี่มันล็อกเปล่าวะ
ออกออกประตูได้แต่มันเขาไม่ได้ใส่กุญแจมือใช่ไหม
ใช่ใช่ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่เร็วๆพี่หลบอยู่อยู่ในสนอเนี่ย
หลบอยู่ในสอนอเหรอผมผมจะถึงแล้วนะผมใกล้ถึงแล้วไม่ไม่มันมี
ใช่เองมาได้ป่ะ โอเค
จี จี วาย อยู่นั้นเปล่า
ไม่รู้อ่ะพี่ดูไม่ได้
เดินเดินออกไป โอเคโอเคผมผมอาร์ศูนย์นะผมกำลังจะถึงละพี่วิ่งออกมาเลยก็ได้
รอได้ป่ะ เองรอได้ป่ะไม่พี่เหลือเลือดอยู่นิดเดียวอ่ะเนี่ย
พี่ให้ผมล่อเหรอ
เออรอได้ป่ะรอวุ่นวายอ่ะ
พี่วิ่งมาขึ้นรถไม่เลยไม่ได้เหรอ
มันออกไปมันไม่พี่ไม่รู้ว่ามันล็อกไม่ดิประตูอ่ะ
อ้ายตายละ งั้นงั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนรถก่อนงั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนรถก่อน
ได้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 
เดี๋ยวพี่รอตรงนั้นก่อน
ได้ได้ได้